10 นาทียอดขาย 1,000 บาททำได้จริงไหมสำหรับอาชีพการขายปลาหมึกย่างดูคลิปนี้นะครับทุกคนนะบนเตาที่ทุกท่านเห็นยอดขายรวมกันประมาณ 500 บาทนะทุกคนนะมีปลาหมึกไข่ 4 ตัวนะครับแล้วมีหนวด IQF มีตัวอาเจนหั่นอีก 100 บาทไม้10 บาทถัดจากปลาหมึกไข่ไปเนาะทุกคนเนาะนะครับเตานี้ผมใช้เวลาย่างแป๊บเดียวนะครับทุกคนนะปาเงินไป 500 บาทแล้วนะครับทุกท่านฮะสำหรับอาชีพนี้นะครับทุกคนนะครับลองดูเรามา challenge กันดูนะครับว่า 10 นาทีเนี่ยยอดขายมันจะถึง 1,000 บาทหรือเปล่าเนาะทุกคนเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเป็นชิ้นส่วนแต่ละอย่างไปเนาะทุกคนนะว่าแต่ละชิ้นส่วนมันมีอะไรบ้าง ที่ทุกท่านเห็นบนเตาเนี่ยที่ผมหั่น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 อยู่เนี่ยเป็นตัวอาเจนยัดไข่นะทุกคนนะยัดไข่อาเจนแท้นะครับวิธีทำสอนในช่อง YouTube ผมขายตัวละ100 บาท 4 ตัวเท่ากับว่า 400 บาทนะทุกคนเนาะรวมกับไม้ 10 บาทอีก 10 ไม้รวมเป็น 500 บาทนะครับบนเตานี้นะทุกคนนะผมจะใช้เวลาย่างประมาณ 10 นาทีนี่แหละ 10 นาทีนิดๆนี่แหละนะทุกคนเนาะนะครับยอดขายจะได้ถึง 1,000 บาทไหมนะทุกท่านเนาะสำหรับอาชีพนี้นะครับอาชีพนี้ผมถ่ายทอดฟรีไว้ในช่อง YouTube นะครับทุกคนนะครับชุดนี้เตานี้นะทุกคนนะ500 บาทนะครับชุดนี้เตานี้ 500 บาทนะครับลูกค้าซื้อท่านเดียวปลาหมึกไข่4ท่านนะครับ400 รวมชุด 10 บาทอีก 10 ไม้ก็รวมเป็น 500 บาทนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามา challenge ดูกันนะครับว่ามันจะได้จริงไหมเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับ500 บาทนะครับบนเตานี้นะครับทุกคนฮะนะครับอาชีพนี้ผมถ่ายทอดฟรีไว้ในช่อง YouTube นะทุกคนลงมาอีกแล้วครับเป็นคางปลาหมึกนะครับผมใช้คางเปรูนะครับทุกคนนะผมจะใช้แต่คางเปรูนะครับคางผมซื้อจากที่ไหนผมใช้คางจากแมคโครนะครับเป็นคางเปรูนะทุกคนนะพี่ๆน้องๆมือใหม่สามารถที่จะเริ่มต้นได้จากคางปลาหมึกชนิดเดียวเลยก็ได้นะครับในการเริ่มต้นขายปลาหมึกย่างนะทุกคนนะครับแล้วค่อยพัฒนาแบบผมครับจากเมื่อก่อนนะผมก็ใช้แต่คางปลาหมึกนี่แหละฮะทุกคนนะในการเริ่มต้นขายนะครับเมื่อประมาณ 10-11 ปีก่อนนะทุกคนนะขายแต่1ชิ้นส่วนนะแล้วค่อยเพิ่มเป็นหนวดหมึกยักษ์เป็นปีกเข้ามาเป็นตัวอาเจนเข้ามาเป็นกระดองมาโอ้ยทุกคนนะกว่าจะเพิ่มได้ก็ใช้เวลาระยะเวลาขายปีกหนวดหมึกยักษ์คางปลาหมึกเนี่ยใช้เวลา3ตั้ง4ปีนะครับผมขายจะ3ชิ้นส่วนเนี่ยผมเริ่มต้นจาก3ชิ้นส่วนประมาณ 3-4 ปีทุกคนนะครับเดี๋ยวเข้าเรื่องกันต่อฮะทุกคนนะ500แล้วมี คางปลาหมึกลงมาผมไม่รู้นะว่ามันกี่ไม้นะเดี๋ยวลองนับดูนะครับประมาณกี่ไม้ประมาณ14ไม้นะครับทุกคนนะประมาณ14ไม้นะครับรวมเป็น640บาทนะครับรวมคางปลาหมึกนะทุกคนนะเป็นคางปลาหมึกเปรูนะครับรวม640บาทนะครับ2 4 6 8 10นะครับประมาณ14ไม้นะทุกคนเนาะรวมเป็น640บาทแล้วนะครับในชุดนี้นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวนี้ระยะเวลาคลิปผ่านไปประมาณ2นาทีกว่าเศษๆเนาะทุกคนเนาะ นะครับ2นาทีกว่าเศษๆนะครับหลังจากชุดปลาหมึกไข่ออกไปแล้วนะครับทุกคนนะใช้ระยะเวลารวมกันประมาณ10นาทีนะครับประมาณ10นาทีนี่แหละเนาะทุกคนเนาะในคลิปมันอาจจะไม่ถึงนะครับเพราะผมไม่ได้ถ่ายตอนย่างปลาหมึกอาเจนยัดไข่นะทุกคนเนาะนะครับรวมกันประมาณ10นาทีนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ challenge ดูว่ามันจะได้ยอดถึง 1,000 บาทหรือเปล่านะครับรวมคางปลาหมึกเป็น640บาทแล้วนะครับทุกคนนะ10นาทีถ้าผมย่างได้ 1,000 บาทสรุปว่า1นาทีผมจะได้ยอดขายประมาณ100บาทนะครับจากอาชีพนี้นะคุณนะไวมากนะครับดูนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะได้ไหมเนาะทุกคนเนาะนี่คางก็ลงมาแล้วนะครับคางก็ประมาณ14ไม้2 4 6 8 10 12 14ไม้นะครับนี่ครับคางสวยมากสีเหลืองสวยมากนะครับ วิธีการทำสีเหลืองแบบมืออาชีพผมสอนไว้ในช่อง YouTube หมดนะครับตั้งแต่เมื่อ 3-4 ปีก่อนแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวจะไล่ทำคลิปลงให้ดูอีกครั้งนะครับอุ้ยลงมาอีกแล้วครับทุกคนนะครับถัดจากคางไปก็จะเป็นตัวอาเจนหั่นนะครับขายดีมากนะตัวอาเจนหั่นนะทุกคนนะครับ640รวมอาเจนหั่นอีก10ไม้เป็น740แล้วนะครับทุกคนนะเป็น740บาทแล้วนะครับยอดขายนะครับทุกคนนะยอดขาย740บาทแล้วนะครับหลายๆคนว่าโอ้ยมึงโม้มึงขายของในวัน6 7 8 พันนะครับ6 7 8 พันอ่ะถ้าวันฟุกๆผมขายได้วัน 2-3 หมื่นนะครับจากอาชีพเนี้ยของไม้10บาทเนี่ยครับวัน 7-8 พันมันน้อยไปนะครับผมบอกให้นะครับลอยกระทงผมขายยอดขายมันเป็น 3-4 หมื่นนะครับจากอาชีพเนี้ยทุกคนนะเนี่ยครับนี่ทุกคนดูนะครับ740แล้วนะทุกคนนะครับ740แล้วนะครับลองดูนะครับถ้าใครอยากเริ่มนะทุกคนนะอาชีพนี้ผมถ่ายทอดฟรีไว้ในช่อง YouTube นะครับเริ่มต้นซื้อของจากแมคโครซื้อคางไปตัวเดียวก็ได้นะทุกคนเนาะออกไปเริ่มต้นขายหน้าบ้านดูก่อนก็ได้ลงขายตลาดเล็กๆแถวบ้านดูก่อนก็ได้นะทุกคนเนาะซื้อเตาเล็กๆมาอันนึงซื้อตะแกรงมาสัก 2-3 ตะแกรงนะครับวางโต๊ะเล็กๆของบ้านเราก็ได้ลงทุนไม่ถึง 1,000 2,000 หรอกฮะเนาะซื้อปลาหมึกลงทุนซื้อปลาหมึกสัก500ก็โอ้โห ได้คางตั้งกี่โลคางกิโลกรัมละ79บาทเองนะครับทุกคนนะลองไปเสียบขายดูนะครับ คางต้นทุนกิโลหนึ่งอะผมเสียบได้ตั้ง28ไม้นะทุกคนนะครับตั้งได้28ไม้ต้นทุน79บาททุกคนคิดดูนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันรวมต้นทุนถ่านเราด้วยนะทุกคนเนาะ
ค้างกันยัง
รวมน้ำจิ้มด้วยนะครับอย่าลืมคิดนะครับ
ของปี้ใส่หมวงค้างอย่าง
นะทุกคนนะครับนี่เป็นคางปลาหมึกนี่เห็นไหมทุกคนนะเนี่ยครับ
ยืมใช่หรอ
นี่ลงมาอีกไอชุดอาเจนหั่นลงมาอีก10 ไม้ตัวนี้ 740แล้วนะครับทุกคนนะ
พวกเราใส่กเอาย่างใส่ก เพิ่นรออย่างอย่างครับ
ครับช่วยย้ำช่วยจำแทนผมด้วยนะครับบางทีผมก็พูด
เพิ่นรออย่างปี้ที่ใส่หมวกอ่ะ
หลงๆลืมไปเนาะทุกคนเนาะนะครับเป็นตัวอาเจนหั่นที่ทุกท่านเห็นนะครับ10ไม้นะทุกคนนะครับ
เอาเพื่อนแล้วหนูขึ้นมาแล้วหนู
นี่เห็นไหมเนี่ยครับพลังของไม้10บาท20บาทฮะทุกคนนะ740แล้วเนาะทุกคนเนาะตีไป700แล้วกันอ๋อนะครับให้มันง่ายๆตีไป700บาทแล้วกันนะครับ ตีไป7ลงมาอีกแล้วครับ10ไม้นะทุกคนนะลงมาอีก10ไม้นะครับเป็น800นะครับทุกคนนะเป็น800นะครับ740ไม่เอาละตีเป็น800เลยเนาะทุกคนเนาะเพื่อความถูกต้องครับบางทีผมนับหลงนับลืมเนาะทุกคนเนาะนะครับ800บาทแล้วนะครับลงมานะครับถัดจากตัวอาเจนหั่นนะครับถัดจากตัวอาเจนหั่นนะทุกคนนะ800บาทแล้วนะครับมาดูนะครับเดี๋ยวนี้ระยะเวลาผ่านไป5นาทีกว่านะครับในคลิปนะทุกคนนะ ในคลิปนะครับมาดูว่า10นาทีของการย่างปลาหมึกเนี่ยมันจะได้ยอดขายเท่าไหร่นะถึง 1,000 บาทหรือเปล่านะครับทุกคนนะถ้า 1,000 บาทก็นาทีหนึ่งผมขายได้ยอด100บาทนะครับในสินค้าออกไวมากนะทุกคนนะมันไม่ได้ย่างแล้วรอนานนะครับทุกคนนะครับถ้าเราย่างไปนานๆเราใช้ไฟเป็นเนาะทุกคนเนาะนะครับ ไม่มีใครเก่งแต่เริ่มหรอกนะทุกคนนะแต่เราต้องเริ่มต้นที่เราจะเก่งนะครับไม่มีธุรกิจไหนว่าเราไปทำครั้งแรกมันจะเก่งหรอกมันไม่มีอะทุกคนนะมันไม่มีนะครับอยากเริ่มต้นขายอะไรอยากลองขายอะไรลองเลยทุกคนนะหมูทอดไหมหมูปิ้งไหมลงมาอีกแล้วฮะทุกคนนะอีก100บาทนะฮะทุกคนนะไอตัวนี้จะเป็น ปลาหมึกกระดองนะทุกคนแล้วรวมไม้อีก5ไม้ก็เป็นอีก100บาทเป็น900บาทแล้วนะทุกคนนะ900บาทแล้วนะครับ900บาทละ900บาทแล้วนะครับรวมเป็น900บาทแล้วทุกคนเต็มเตาเลยฮะเนี่ยครับพลังของไม้10บาท20บาท50บาทนะทุกคนดูครับ10นาทีจะถึงพันไหม900บาทแล้วนะครับรวมชุดปลาหมึกกระดองที่ลงมานะทุกคนนะรวมชุดปลาหมึกกระดองที่ลงมานะครับปลาหมึกกระดองเป็นยังไงเข้าไปดูในช่อง YouTube กันเอาเองเนาะทุกคนเนาะนะครับสามารถทำขายได้ทุกไซส์ทุกขนาดนะครับเริ่มต้นใหม่ๆเริ่มต้นจาก3ชิ้นส่วนนี่แหละคางหมึกปีกหมึกยักษ์หนวดหมึกยักษ์3ชิ้นส่วนนี่พอเนี่ยทุกคนนะชุดรวมชุดนี้เป็น900บาทนะครับ900บาทแล้วระยะเวลาคลิปผ่านไปประมาณ6นาทีกว่านะทุกคนนะครับ900บาทแล้วนะครับเกือบถึงยอดแล้วนะครับทุกคนนะถ้ารวมไม่นับผิดก็ประมาณ940บาทแล้วนะครับแต่ผมตีไปให้900บาทนะทุกคนเนาะชุดเดียวนะครับถ่านเตาเดียวจบนะครับทุกคนนะมาดูนะครับ ระยะเวลาที่ทุกท่านเห็นคลิปประมาณ 8-9 นาที10นาทีเนี่ยขายปลาหมึกย่างผมทำยอดได้เท่าไหร่นะทุกคนนะครับโอ้แล้วเจ้าที่เขาขายดังๆกัน เจ้าที่อร่อยอร่อยที่ดังๆแถวเยาวราชโอ้โหทุกคนฮะเขาจะทำยอดได้เท่าไหร่เยอะแยะนะทุกคนนะเขาขายตัว100 120ตัว80อย่างเงี้ยโอ้โห นี่ครับผมไม่ใช่คนที่ขายดีนะครับไม่ใช่เจ้าปลาหมึกที่ขายดี ขายคนลุมอะไรมากมายแต่ผมขายมาจะ12ปีแล้วทุกคนนะจากอาชีพนี้สร้างรายได้หลักแสนให้ผมได้ทุกเดือนนะครับทุกคนฮะมาอีกแล้วฮะทุกคนฮะ900 900เท่าไหร่เป็น 1,000 พอดีนั่นเห็นไหมนะครับชุด 1,000 มาแล้วปิดท้ายทุกคนฮะนี่เห็นไหมฮะนะครับใช้เวลาย่างประมาณ10นาทีนี่แหละนะครับทุกคนฮะนะครับนี่โอ้โหทุกคนฮะนี่ มาแล้วทำได้จริงๆนะครับนี่ดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับพลังของไม้10บาท20บาทก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกคนเนาะนะครับผมอยู่บ้านผมขายปลาหมึกย่างได้วันละ1,000กำไรวัน500ผมก็พอละนะทุกคนเนาะรวมหักค่าน้ำจิ้มรวมหักค่าถ่านก็อยู่สบายแล้วนะครับเนี่ยครับทุกคนนะ